รถตรงนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
6 ล้อเรียงครับขับเคลื่อน3 เพลา
6 ล้อเรียงเหมือนกันเหมือนข้างๆนี่มันเอาไว้เก็บปืนหรือเปล่า
ใช่ครับน่าจะเป็นเก็บลูกปืน
เก็บลูกปืน
น่าจะนะ
โอ้ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนี่ก็เป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับเป็นรถขนน้ำไม่ใช่รถดูดซ่วมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ต่อไปได้เลย
เอาน้ำมันเติมแบตเตอรี่พ่วงก็ติดเลยครับเพราะว่าผมลองไปติดในค่ายแล้ว
นี่ น้ำมันอะไรเบนซินดีเซลหรือยังไง
ดีเซลครับมีมา7 คันขายไปแล้ว2 คัน
2 คันก็ยังเหลืออยู่ครับใครกำลังมองๆอยู่อย่าช้าครับ
คันนี้เป็นรถGMC ดำเอาไว้ขนพวกหิน
ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆครับ suntolaos ครั้งนี้ก็พามาชม ในสิ่งที่แปลกใหม่เลยนะครับเปิดโลกมาเปิดโลกด้วยกันครับ จริงๆมันจะมีรถที่ใช้ในหน่วยงานราชการทหารเยอะๆนะครับ ปลดประจำการอันไหนมาช่วงนี้เรามาลองดูว่า เป็นรถใช้ได้ไม่ได้หรือเอาไปใช้ยังไงนะครับ ส่องดูก่อน บรรยากาศมันให้ครับเนี่ยแต่ว่าที่นี่คือไม่ใช่ตะเข็บชายแดนที่ไหนนะครับเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าโชว์รูมเป็นเรียกว่าโชว์รูมรถได้ไหมครับ ก็คือลานจอดรถนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรยังไงนะอยู่กี่คนครับเนี่ยเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
พี่ยศอยู่ไหม
อ๋อไปเอารถที่ในค่ายอยู่
อ๋อเหรอครับมีคนซื้อไปหมดหรือยัง
ชุดแรก400 คันไปก็ไป
โอ้
อยู่แค่ข้างหน้า
มันที่มีมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าก็ใครเร็วใครได้คัดก่อนก็เอาไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือเท่าที่มีให้เห็นอันนี้ก็เป็นรถใช้ในทหารกันนะ
ใช้ตอนนี้ติดเครื่องวิ่งได้เลยครับ
เหรอ ยังใช้ได้นะ
ใช้ได้อยู่ครับ
แล้วคนเอาไปใช้ก็จะไปทำอะไร
พอเทเขาเรียกว่าบดยางมะตอยถนนนะครับพอราดยางมะตอยเสร็จตัวนี้บดทับ
โอ้
น้ำหนัก10 ตันน่ะตัวนี้
10 ตันเลย
ซื้อ ไปทำงานเนี่ยรับรองคืนทุนได้ทันทีเลย ถ้าทำงานได้งานหนึ่งน่ะถ้าไม่ใช้ก็ตัดขายเศษเหล็กเพราะน้ำหนักมัน10 ตันแล้ว
แล้วคนจะซื้อ
เราตั้งไว้ 160,000ครับ
ถ้าของที่มันแบบว่าซื้อมาใช้ใหม่ๆเนี่ย ผมว่าเหยียบล้านไหม
ล้านกว่าครับตัวนี้
ล้านกว่าอันนี้คือหลักแสนนี่คือใช้ได้ต่อเลยใช่ไหมพี่
ใช้ได้เลยครับขับติดเครื่องเอาแบตมาใส่ก็ติดเครื่องวิ่งได้เลย
โอ้นะถ้าใคร
หรือว่าเราเอาไปแต่งร้านอาหารก็เป็นรถโบราณ
รถโบราณสวยเท่เนาะดูมันแบบ ถ้าเราธีมร้านหรือร้านกาแฟอย่างเงี้ยหรือรีสอร์ทต่างๆเนาะ
ครับ
เอาไปทำเป็นแบบตั้งไว้อย่างเงี้ยหรือเอาไปใช้ก็ได้ถ้าเอาไปใช้คือใครผู้รับเหมา
พวกทำงานพวกทำทางหลวงครับพวกโยธา
บทถนน สภาพล้อเป็นล้อเหล็กหมดเลยนะพี่เนาะ
ล้อเหล็กครับ
ไม่ต้อง <coughs> โอ้ทรงไหนนี่ครับโอ้อย่างเท่ครับ มันไม่ใช่เป็นรถเอาไปขับขี่ธรรมดาเป็นรถที่ใช้งาน
ใช่ครับ เป็นเครื่องนิสสันเทอร์โบ
นิสสันเทอร์โบแล้วก็แบรนด์ตรงนี้วาตานาเบ้ของโตเกียว Japan นะครับ ถ้ารถญี่ปุ่นก็การันตีได้อยู่แล้วพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับ
รถคันนี้สวย
ตรงนี้คือมันมีกี่ล้อทั้งหมดพี่3 ล้อเหรอ
มี3 ล้อครับ
โอ้3 ล้อคือล้อหลัง2ล้อหน้า 1
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ มันเป็นเฉพาะอย่างเฉพาะทางนะครับรถคันนี้ แต่พี่ก็บอกว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ใครเป็นเหมือนสายผู้รับเหมาทำถนนเนาะ
ครับ
เอาไปได้เลย ที่นั่งมีที่นั่งเดียวครับเนี่ยมีแบบนี้ หรือจะไปเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ครับ หลังคาพร้อม100,000 กว่าบาทครับหรือมาเจรจาเอาเนาะ
ใช่ครับตั้งไว้ 160,000ครับ
เจรจา ตั้งเขาเรียกบอกผ่านไว้ก่อนที่ 160,000 ถ้าอยากได้เอาคันนี้ไปใช้ลองโทรมาสอบถามดูเดี๋ยวเบอร์อยู่ใต้ชื่อคลิป
ใช่ ได้
ผมก็แค่คนรีวิวนะจะไม่มีความรู้ในด้านนี้เท่าไหร่ นี่มันเหมือนรถไถ
รถสภาพสวยไม่ผุเอาน้ำมันเติมแบตเตอรี่พ่วงก็ติดเลยครับเพราะว่าผมลองไปติดในค่ายแล้ว
ต่อไปได้เลย นี่ น้ำมันอะไรเบนซินดีเซลหรือยังไง
ดีเซลครับ
คันถัดไปคืออะไรพี่สีเหลืองๆเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันเป็นรถน้ำครับ
รถขนน้ำ
เป็น ครับรถน้ำเครื่อง
อีซูซูครับนี่
อีซูฝาดำ
โอ้ทรงดีครับ ราคาทราบได้ไหมบอกราคาได้ไหม
ตัวนี้160,000ครับ
เอาไป
เหมาะสำหรับในสวนในไร่
ในสวนในไร่มันคันใหญ่มากเนี่ย
ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้แค่6 ล้อ
โอ้ยังไม่ถือว่าใหญ่มาก
ถ้าใหญ่ต้องเป็นพวกนู้น
โอ้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกท่านผู้ชมก็ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นรถขนน้ำไม่ใช่รถดูดซ่วมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> นี่ครับ ของอีซูซู ล้อยังใช้ได้นะพี่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่อยาก
เครื่องติดวิ่งได้เลย
เครื่องติดก็วิ่งได้เลยเหมือนกัน160,000ได้คันมโหฬารไปเลยท่านผู้ชม ใครดูคลิปนี้ ทักเข้ามาเบอร์ใต้คลิปนะครับ เป็นโชว์รูม ประมาณ2สนามฟุตบอลนะครับที่นี่รถเยอะมาก
8 ไร่ครับ
ตอน 8 ไร่ครับพิกัดตรงนี้หรือยังไงโทรมาตามเบอร์ใต้คลิป
ที่
ถ้าใครสายยานยนต์ช่างยนต์อะไรต่างๆก็ลองดูไว้ครับแล้วก็ทักทายกันมาเองแล้วกันนะครับ คันสีฟ้าๆก็เป็นคันขนน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแต่มันเป็นเครื่องฝาขาวซึ่งจะเป็นรุ่นเก่ากว่า
เครื่องฟ้า เอาไปบดถนนบดนู่นนี่นั่น มันทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมพี่
มัน
นอกจากว่าบดถนนนี่
บดดินก็ได้ครับเวลาถมดินไปแล้วเอาตัวนี้ไปบดได้
อ๋อเอาไปบดเหมือนมันเป็นล้อ
บดให้แน่น
ติดตามข้อมูลข่าวสารเองมันจะมีมาอีกล็อตไหม
มีครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ผมเห็นข้างขวามือเราก่อนไปถึงรถคันใหญ่เนี่ยตรงนี้คือใช้ได้ใช่ไหมล้อรถเนี่ย
ใช้ได้ครับเขาเหมาหมดแล้วครับ
โอ้
มีลูกค้าเขาซื้อทางโทรศัพท์กัน
ก็บอกว่ามันเขาออนไลน์นะครับถ้าใครเร็วก็ใครได้ไปก่อนก็ตามนั้นเลยมาดูคันที่พี่พูดถึงเนาะ
ครับตัวนี้ครับอโศกเป็นรถอินเดีย
ฮ่อจริงอ่ะ
ครับ
อินเดียนี่เขาทำรถขายได้ขนาดนี้เหรอครับเนี่ยนึกว่าญี่ปุ่นหรืออะไรทางนั้นประมาณนั้น
เหล็กอินเดียเลยดีกว่าเหล็กญี่ปุ่นอีก
เหรอครับ
ครับ
แล้วรถตามท้องตลาดนี่มันอินเดียมันมีไหมพี่ทาทาอย่างนี้เหรอ
ประเทศไทยไม่ค่อยมีสายทหาร
อ๋อสายทหารใช่ไหมเห็นคนกับรถ
เหล็กญี่ปุ่นสนิมกินก่อน
โอ้มาเลยครับต้องบอกว่าพิเศษจริงๆครับ suntolaos ครั้งนี้ก็พามาชม ในสิ่งที่แปลกใหม่เลยนะครับเปิดโลกมาเปิดโลกด้วยกันครับ มาดูโชว์รูมเดี๋ยวจะแพนกล้องกว้างๆให้ดูอันนี้คือเรียกว่าโชว์รูมแล้วกัน <laughs> โชว์รูมที่ไม่มีหลังคากลางแจ้ง ก็จะมีรถปลดประจำการสภาพ หลากหลายสภาพออกมาให้เลือกซื้อกันถ้าสภาพแบบนี้คือยังไงพี่ขับได้ไหม
ได้ครับ เติมน้ำมันแล้วแบตมาพ่วงแล้วก็
ไปได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับเพราะรถมันใช้งานน้อย
อ๋อ คันใหญ่มากครับเนี่ยโอ้แล้วก็ตรงกระจกยังดีอยู่เนาะ
ครับ
หน้าลงหน้ารถไฟ
ไม่สวยแค่สีอย่างเดียว
ต่างๆครับ เก่าๆก็สีอย่างนี้ได้
ถ้าดิบๆสภาพมันสวย
โอ้ อันนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรพี่อโศกเลแลนด์เนี่ย
ส่วนใหญ่จะเอาไว้ขนพวก พลทหารนะครับ
กำลังพล
ครับกำลังพล
โอ้ล้อยังเหมือนดีเนาะดูดอก
ครับยางยังใหม่อยู่เลย
ยางยังใหม่ครับนี่ล้อคือ
คัสซียังสวยอยู่เลย
ด้านข้างครับด้านข้าง
มีมา7 คันขายไปแล้ว2 คัน
2 คันก็ยังเหลืออยู่ครับใครกำลังมองๆอยู่อย่าช้าครับมาดูได้เลย ข้างหลังคือเอาไว้พ่วงเหมือนกันเนาะ
ตัวนี้เป็นเอาไว้เขาเรียกป่านกแก้วไว้ลากรถครับ
ลากรถโอ้กำลังมันได้อยู่แล้วกำลังใหญ่ ล้ออย่างนี้มี1 2 3กี่ล้อครับเนี่ย
6 ล้อครับข้างละ 3 ล้อ
รถ 6 ล้อ
ขับเคลื่อน3เพลา
ลงน้ำได้สะเทินบกสะเทินน้ำไปเลย
ครับลงได้ถึงขอบกระบะบนนะครับ
นี่เลยครับแล้วมันจะมีตรงนี้มันไม่ใช่เครื่อง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อถึงนี่เลย
ครับ
ท่วมน้ำท่วมหูก็หัวก็ข้ามไปได้ครับ
ขับได้
มันจะไม่สะเทือนถึงส่วนอื่นเนาะตัวเครื่อง ทางนี้นะครับทางอะไรพี่
ถังน้ำมันครับขับเคลื่อน 3เพลา
สูง มันจะซึมไหมล่ะ <laughs> น้ำ
ไม่มันมีกันน้ำเข้าอยู่ครับ
กี่ลิตรเนี่ยโหใหญ่มาก
น่าจะ180 ลิตร
ประมาณเนาะประมาณ180 ลิตรนะครับ จะมีข้อมูลของรถเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆครับ ไม่เป็นไรอันนี้คือมองเห็นคร่าวๆนิดนึงแล้วกันครับ ก็มีที่มาที่ไปมาตรวจสอบดูได้ครับมันจะมีข้อมูลของรถอยู่ ประมาณกี่ปีพี่เนี่ยรถคันนี้
ตัวนี้น่าจะ 20 น่าจะ20
50 ปี ยังไม่เกิดเลย
ปีครับ
20เหรอ
20 อัพครับ
อ๋อ20อัพเนาะก็ประมาณ20ขึ้น ก็นี่ครับ ดูข้างบน เราขึ้นไม่ถึงก็ดูข้างล่างเอานี่ครับพร้อมนั่งขับได้เลย กระจกอย่างใสครับเดี๋ยวเราขัดนิดนึงแค่นั้นเอง เช็ดก็ใสปิ๊งนะครับด้านหน้า ระบบไฟใช้ได้หมดนะพี่เนาะ
ครับ
คันนี้สงวนราคาอยู่ที่
ตั้งไว้ 350,000 ครับ
ตรงนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับ รถคันนี้เขาบอกว่า ใช้ได้นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยเรื่องแบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับ ขอขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมครับพี่ ค่ายทหารก็จะใช้รถแบบนี้
ถ้าขึ้นมันจะมีบันได โอ้ มันตึง
โอ้ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนี่ก็เป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขยงขยะตรงนี้เป็นผ้าอันเก่าก็เดี๋ยวเอา ปัดกวาดก็ใช้ได้เลยอันนี้เป็น ล้อยางล้ออะไรนะครับ ประมาณนี้ คันที่วางข้างๆกันก็เป็นรถ ประเภทเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่ายังไงนะ เหมาไปทั้ง 4-5 คันนี้ก็ได้ครับมัน ถูกชิงไปก่อนแล้ว2คันนะครับที่เหลือก็ใครเร็วใครได้นะครับ มาดูตามนี้กันเลย อันนี้เป็นรถขนส่ง พลทหาร หรือขนส่งต่างๆ ตามพี่เข้าไปนะครับอันนี้ก็มาดูรถคันนี้อะไรเนี่ย
รถขนเสบียงครับคันนี้
ขนเสบียงใช่ไหม
ตัวนี้พิเศษเลยครับ
โอ้ลายเป็นเหมือนซาฟารีเลยครับ
พิเศษตรงไหนหรือเปล่า
พิเศษตรงไหนพี่
มาดูวิน ดึงของขึ้นเนี่ยครับ
อ๋อมาดู
วินตัวนี้50 ตัน
นี่ โอ้มันจะเป็นเอาไว้ลากอะไรพี่เนี่ยเหมือนมีสลิงพวกนี้
น่าจะผมว่าน่าจะลาก พวกอาวุธที่หนักๆครับ
อ๋อใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีเหมือนข้างล่างเก็บอาวุธหรือเปล่า
พอลากขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสไลด์ขึ้นไป
ครับ ท่านผู้ชมหาดูยากมากครับ EP
วินตัวนี้เราขายกันอยู่ประมาณ
อันนี้
4-5 หมื่นเลยนะ
ครับถอดเอานี่ไปขายได้ไหมหมายถึงว่าซื้อเฉพาะตัวเนี้ยได้เลย
อยู่ที่คนที่ต้องเอาไปใช้งานให้ถูกกับงาน
ไหนๆก็ซื้อแล้วซื้อทั้งคันไปเลยครับเนี่ยมันยังมีอันอื่นที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ
ใช่
ก็ดูเอาเองเหมือนข้างๆนี่มันเอาไว้เก็บปืนหรือเปล่า
ใช่ครับน่าจะเป็นเก็บลูกปืน
เก็บลูก
น่าจะนะ
ปืน
เท่าที่มองแล้วสันนิษฐานดู
ของใช้งานจริงส่วนอันนี้คือมันเป็นติดมากับรถนะ GAP อะไรเนี่ยมันจะมีซีรีส์ของตัว
ตัวนี้จะเป็น
ซีรีส์ number ไหม
มันน่าจะเป็นแท่นเสียบ คันนี้เป็นรถGMC ดำเอาไว้ขนพวกหิน ก้อนใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ดำมันเสียมันก็เลยเบี้ยว
แต่ก็มีหลายๆอย่างที่ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ก็ใช้คุ้มเหมือนกันเนาะกว่าจะปลดประจำการมาเนาะ
ครับ
ใช้คุ้มเลยเนี่ย ข้างบนก็เอาไว้ขน
พวกนี้ใช้บนเขาเวลาเขาระเบิดเขาขนหิน
หินขนดินก็ไว้ข้างบนหรือใช้งานอะไรก็ได้ เฉพาะกิจจริงๆครับเนี่ยมันไม่มีใช้ทั่วๆไปครับนอกจาก ทหารครับ อันนี้ก็รถอินเดียหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้
อันนี้รถอเมริกา
อเมริกานะ ขนเสบียงครับวันนี้หรืออะไรก็ได้เป็นแบบว่าเหมือนบ้านหนึ่งหลังนะครับมันใหญ่มาก ความกว้างมันเกิน 3.5
เป็นมีเนียมนะครับ
ใช่เหล็กใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับเป็นมีเนียม
เหมือนอ๋อมันอาจจะมี
เป็นโครงเหล็กแล้วหุ้มด้วยมีเนียม
กรุโฟมด้านในไหมเพราะว่าถ้ามันจะมีเก็บความเย็นข้างในเนาะ
กุครับ ใช่ครับ
นี่ให้ดูรอบๆคันนี้คันนี้ก็ขายนะครับขอทราบราคาคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ตัวนี้ตั้งไว้33ครับ
ก็คือ 330,000 ก็อันนี้ เห็นประโยชน์จาก รถที่เราเห็นตรงนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้เนี่ยคือ ต้องมันเฉพาะอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้ รถอันนี้ import มาจากอเมริกานะครับคันนี้ ราคาบอกผ่านครับบอกผ่าน รู้จำหน่ายตรงนี้คือปลดระหว่างปลดประจำการ
ครับ
เป็นคำอีกคำหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นทรงเดียวกันหมดเลยฝั่งทางด้านนี้แต่ผมว่าอันนี้น่าสนใจคันนี้ยังเอี่ยมนะครับหมายถึงว่ามันสภาพมันดูสวยครับคันซ้ายมือ เล็งไว้เลยใครจะจ้องมาก็ติดต่อมาที่เบอร์ใต้ชื่อคลิปนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับแล้วแต่ว่าเราเลือกอะไรล้อรถอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มีราคาเหมือนกันเถอะ
รถจีนอยู่โซนนู้นครับ เป็น6ล้อเรียงขับ3เพลา
โอ้นะครับ
เหมาะสำหรับใช้ในสวนในไร่ครับ
แต่ผมว่านะมันดูใหม่นะพี่นะทางนี้มันดูเหมือนใหม่นะ
ใหม่ครับคันนั้นผมก็ติดเครื่องวิ่งลองไปเทสดูแล้วถ่ายวิดีโอไว้
โอ้แล้วครับ
เครื่องชึ่งเดียวติด
ที่เราเห็นล้อตรงนี้ก็ ถูกจับจองไปแล้วครับ มาเร็วครับก็ได้ไปเร็วครับอันนี้ก็ ยังเหลือประมาณนี้ให้ได้เลือกกันอยู่ เป็นร้อยร้อยคันนะครับ จะมีมาอีกล็อตยังไงก็มีมาเรื่อยๆครับให้สอบถามกันเองเขาจะมีข้อมูล เบอร์โทรติดต่อ
รถจีนเราตั้งไว้คันละ150,000ครับต่อรองได้
อันนี้จีนใช่ไหมพี่
ไอ้นู่นจีนครับ
อ๋อจีน
อันนี้ปีกาโซ่
ปิกัสโซเป็นของประเทศไหน
น่าจะเป็นสเปนน่าจะนะ
อ๋ออาจจะมีอีกหนึ่งประเทศนะครับคือสเปนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมดูเพจมันก่อน
อันนี้คือปี
ปิกัสโซ่
เปกัสโซ คันนี้ก็อย่างเท่นะครับคันนี้ เอาไปขนอะไร ขนสัตว์ก็ได้เนาะ
ตัวนี้สไตล์มันดุดันดิ
หลักประมาณแสนเกิน160,000แน่นอนผมว่าคันนี้มัน
ตัวนี้ตั้งไว้30ครับ
อ๋อครับ30
มันอยู่ที่ตลาดคนไหนเขาชอบเขาก็เอา
6 ล้อเหมือนกัน นี่ครับ
6ล้อเรียงขับเคลื่อน3เพลาครับ
3เพลานะครับคันนี้ก็เป็นคันที่ใหญ่มากเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างใหญ่เลยครับอย่างคุ้มเลย แค่ตรงคนละขับก็นั่งได้กี่คนเนี่ย
มันเหมาะสำหรับอยู่งานในเหมืองแร่
อ๋อครับขนหินขนดินขนทรายได้พี่เนาะ
ต้องวิ่งในเหมืองอย่างเดียวเลยครับ
ครับ ดูคร่าวๆด้านนอกแล้วกันนะผู้ชม มาดูงานจริงเอาเอง อ๋อไปเช็ดขัดล้างก็เอี่ยมครับ ใช้งานได้ครับ มาดู ของจีนบ้างของจีนฝั่งไหนเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ยครับตั้งแต่นี้ไป
อ๋อของจีนหมดเลย
ครับ
พอดีพอดีเอาไปใช้ในไร่ในสวนได้นะ
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่ฝั่งพม่า โทรมาจองไว้10 คัน
มาดูฝั่งนี้บ้าง ที่ไล่ๆดูมามันก็จะมีแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์อเมริกา แล้วก็แบรนด์ อินเดีย อินเดียนี่คือเซอร์ไพรส์เลยนะ คือรถดีอะสภาพอินเดียครับ เหล็กดีนะครับ แล้วก็มีแบรนด์จีน หรืออาจจะมีแบรนด์อื่น ค่อยดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ เอาหลักๆ อันนี้คือแบรนด์จีน
ใช่ครับ
รถตรงนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
หกล้อเรียงครับขับเคลื่อนสามเพลา
6 ล้อเรียงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะล้อเล็กล้อใหญ่เนาะ
ใช่ครับมันจะขับสามเพลารถจะไม่ติดลม
ตามไซส์ อ๋อครับ ถ้าในงานราชการทหารก็คงขนพลกำลังพลเหมือนกัน
ใช่ครับ
หรือใช้ทั่วๆไป เพราะว่าอันนี้มันเหมาะกับเอาไป ใน
วิ่งในเหมืองแร่ในสวนในไร่
เหมืองลงเหมืองแร่ในสวนในไร่ก็ได้ ขนได้ละอะไรล่ะ ขนอ้อย <laughs> ถ้าซื้อครับ ถ้าซื้อไปใช้เองนะเขาก็ขายเอาไปใช้ได้
มีลูกค้าที่สุพรรณซื้อไปวิ่งอ้อยไปซอยอ้อยออกจากไร่
เออ ขนอ้อยขนอะไรก็ได้เหมือนเราเคยเห็นที่เขาซื้อขายวัวควายก็ใช้คันประมาณใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ โอ้นี่เลยครับของจีน
ความยาวของรถ6 เมตร 30
6อ๋อเออ
จากกันชนหน้าไปหากันชนท้ายความสูงจากพื้นดินไปหากระบะ2
ส่วน
เมตร 10 เซนความกว้าง2 เมตร 40ครับหรือว่ารถจมมันเขาจะใช้วินตัวนี้เป็นวินเพลาครับ
อ๋อเอาไว้ลากใช่ไหม
ครับ ขอเกาะแล้วก็ใช้วินเพลาแล้วก็เร่งใส่มันมีเกียร์อยู่ใส่เกียร์แล้วเร่งเข้าไปมันก็จะดูดดึง
เออดี เออ
รถขึ้นมา
คันนี้ก็ราคาเราพูดถึงหรือยังของจีนเมื่อกี้
เราตั้งไว้150,000ครับ
150,000อันนี้ก็150,000เหมือนกันเพราะว่าเป็นซีรีส์เดียวกัน
ครับ ให้มาเลือกเอาเลย มันจะมีแบบมีวินกับไม่มีวินแต่ถ้าฉลาดเลือกแบบมีวินเข้าไป
เนาะ
พวกนี้ลุยน้ำได้หมดลุยน้ำลุยโคลนได้หมด
ลุยน้ำได้ครับตามความสูงมันสูงนี่ถึงนู่นเลยเนาะตรงที่ กระบะหลังเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เขาเรียกว่ารถสมบุกสมบันนี่ไงตัวจีนนี่ มีอักษรจีนอยู่นะครับ แล้วทรงนี้เลยพี่นี่คันอะไรครับเนี่ยรถอะไร
เขาเรียกสปรินท์ครับเป็นรถขับตัวนี้ขับเคลื่อน4 ล้อเหมือนโฟวินทั่วไปอ่ะด้านข้างนี่คือกล่องเก็บอุปกรณ์ครับ
อืมครับ จริงๆมันจะมีที่นั่งนะพี่เนาะ
ครับ
มีที่นั่งมีเบาะแต่เราเอาไป
ตัวนี้มันเป็นร ถวิ่งเกี่ยวกับพยาบาลที่ประเทศไทยผมเจออยู่ที่อยุธยาคันหนึ่งแล้วก็เขาใหญ่คันหนึ่งทุกทำให้สวยมากเลยครับ
เนาะทำทรงทำสีนี่คือผมว่าจำนะโครงมันได้อะ
ครับ แล้วก็ใช้เครื่องโตต้าลง
อืม
โตต้าหรือนิสสันฝาดำก็ลงได้ครับ
จองแล้ว
ครับ
เหลือเท่าไหร่ก็มาดูกันเองอีกทีนึงนะครับ หลายคนไม่ทราบด้านหลังนี้จะมีเป็นเขาเรียกว่า 2-3 สนามฟุตบอลกันเลยทีเดียว เป็นลานกว้าง
<laughs> ครับ ครับ
หรือโชว์รูมรถปลดประจำการ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวถ้ามีเบอร์จะมีเบอร์หลักๆของที่นี่ติดต่อมายังไงบ้างครับเนี่ย
ก็มีของเฮียยศนะครับ
เดี๋ยวผมจะได้ไว้ใต้ชื่อคลิปวิดีโอ
ครับผม
หรือโทรมาก็ลองเจรจากับคุณโจ้ได้เนาะ
ครับได้ครับ
ข้างหลังนี่คือถูกจองไปละ
คือยางที่ถอดออกมานะครับยางเก่าครับ
มันใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ได้ครับผมยังใช้ได้อยู่
โอ้
ก็ตีเป็นยางเปอร์เซ็นต์ไป
ทุกอย่าง
ครับผม
มีมูลค่ามีประโยชน์หมดเลยนะครับ
ครับ
ปลดประจำการในล็อตนี้มันเป็นรถแบบไหนที่ออกมาปลดประจำการ
ก็จะเป็นรถบรรทุกใหญ่ทั้งหมด
เป็นสายออกรบใช่ไหม
ครับถ้าใหญ่นี่จะเป็นอโศกเลแลนด์จะเป็นรถ
อโศกเลแลนด์เหมือนเป็นแบรนด์อินเดีย
ใช่เป็นแบรนด์อินเดียเป็นรถลากปืนใหญ่
เพิ่งรู้นะว่าเป็นของอินเดียเราญี่ปุ่นก็มี
ครับผม ใช่
นี่อันนี้ก็
อันนี้ก็ด้านนี้ของจีน
มีทั้งของจีนแล้วก็อเมริกาก็มี
ครับ ครับ
อเมริกานี้ที่เห็นในล็อตนี้จะเป็นรถขนเสบียง
เป็นรถเล็กๆเงี้ยครับ
อ๋อรถจิ๊บก็มี
ครับผม
ทุกคันที่เราเห็นตรงนี้คือเอาไปใช้ได้ไม่ถูกหน่วยงานทหารเรียกเก็บกลับนะ
ไม่ถูกครับไม่ถูกครับครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้ในสวนในไร่กัน
ไม่ถูกใช่ไหมครับ เป็น ใช่ขนองขนอ้อยขนอะไรก็ได้นะ
ครับผมเพราะว่ามัน ครับมันไม่สามารถออกทะเบียนได้มันวิ่งถนนใหญ่ไม่ได้ครับ
อืม
ครับก็เอาไปขนอ้อยขนมันอะไรแล้วแต่ครับ
มัน ผมว่าเหมาะแสนกว่า2-3 แสนคันถ้าแนะนำเอาไปใช้สอยก็เหมือนกันเอาไปใช้ในสวน
ครับ ในสวนในไร่ในเหมืองครับผม
ในเหมือง confirm ราคานิดนึงสิราคาเท่าไหร่
เออคันนี้ได้อยู่ประมาณสัก350,000ครับ
บอกผ่านเนาะบอกผ่านไว้ก่อน
ประมาณ350,000 ไว้แน่ใจ
คุณ คร่าวๆก่อน
ครับ
ถ้ายังไงก็มาคุยกันนะครับเห็นบอกว่ามีทีมอะไรนะถ่ายทำหนังทำอะไรอ่ะ
ครับผม ครับถ่ายทำภาพยนตร์ส่วนใหญ่เขาก็จะมาซื้อรถพวกเนี้ยไปประกอบฉากหนังครับ
โอ้เขาลงทุนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
คือถ้าเอาทั้งคันมันก็หลายหลายล้านเนาะ
ครับผมเท่าไหร่
เออถ้าใครเป็นทีมแบบ ทำหนังแอคชั่นหนังสงครามขนไปเลย6-7
ครับ
คันหรือ10 คันก็ได้ครับ
ครับ
ประกอบฉากหนัง
ครับผม
มีจริงใช่ไหม
มีจริงครับจริง
ก็มา นำไปใช้ประโยชน์ได้ซื้อในราคาพิเศษนะครับมันเป็นของที่ก็ปลดประจำการแล้ว
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์โอเคนะครับ